ชื่องานก็ชื่อพัทยา International Firework Festival สองพันยี่สิบสาม
เอ้ย ใช่ Me Energy Drink ครับผม
ครับ
รับของรางวัลใหญ่ครับรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบบาทครับ
ขอบคุณที่อดทนกับโลกแย่ๆเพื่อมาเจอ Anatomy Rabbit ในวันนี้นะฮะ พวกคุณมีค่าสำหรับเรามาก ต่อไปนี้ขอให้โลกนี้ใจดีกับพวกมึงทุกคน
First Carol Kevin Ever.
ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด
ทำอะไรพี่คิมทำอะไรอ่ะ
ห้าห้าเขาบอกขอสองนาที
สองนาทีเหรอ
มาช้าให้โดนบีบ
สองนาที ทำอะไรกันมาเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะไปงานอะไรครับ
เอาเอาชื่องานไปเอา
อ๋องาน
เอา
งานเทศกาลพลุสากลอยู่ที่พัทยานะครับ
จังหวัดอะไร
จังหวัดชลบุรี จังหวัดสระบุรี
ชลบุรีก็ถูกแล้วโอ้
มันว่าไม่ถูกว่าจังหวัดชลบุรี
โดนหลอก
เออปึ๊กแถววะ
ชลบุรี
โดนหลอก
ใช่
มันพูดถูกแล้วนะมันไม่เชื่อใจตัวเองไง
ผมว่าจังหวัดชลบุรีมันว่าจังหวัดสระบุรี
ก็มันแกล้งไง
ความผิดของมึงไม่ใช่ของมึง
มาแล้ว
สองที่สองที่ออกเลยแล้ว
แล้วจับเล่จับเล่
เราต่างคนต่างมีความฝันแต่ชีวิตที่ให้มามันช่างแสนสั้นมีเวลาแค่สองหมื่นวันเพียงหลับตาตื่นมาเวลาก็ให้ไปแล้วหนึ่งวันไม่ต้องสนต้องแค่อะไร
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
งานพลุนานาชาติที่พัทยานะครับ
ใช่ครับก็เป็นผู้ที่จัดอ่าโดยห้าประเทศนะว่าจะมาโชว์พลุกันอะไรเงี้ยมีประเทศอะไรบ้าง
ประเทศอะไรบ้างประเทศอะไรบ้าง
จีนมาเลสิงคโปร์จำได้แค่นี้จำได้แค่นี้
มีไทยมีไทยด้วยไทย
ไทยด้วยอ่ะอีกประเทศหนึ่งก็ไปหาอีก
ชื่องานก็ชื่อ ชื่องานก็ชื่อพัทยา International Firework Festival สองพันยี่สิบสาม
ใช่หรือว่าพูดสั้นที่เข้าใจของเราคือพลุพัทยา
ใช่พลุพัทยา
แค่นั้นเลย
ใช่
ใช่
เออจบพลุพัทยา
เนี่ยดูดิไปหาของกินไม่ทำงานเออ
แล้วทำงานกันอยู่สองคนนะดูดูที่เหลือก็ก็คือแบบว่าถือ
ก็เดี๋ยว
ถือของหมดเลย
บรรยากาศตอนนี้คือคนเยอะมากเรานั่งรถมาแบบหนึ่งชั่วโมงก็คือยังไม่ถึงต้องเดินเข้ามาอีกนะ
จริงๆทั้งทั้งที่แบบว่าระยะทางมันแค่แบบห้ากิโลเองนะ
ใช่
แบบข้างหน้าก็ถึงแล้วอ่ะแต่รถติดอ่ะเกือบสามสิบนาทีคือแบบมัน
ก็เลยแบบอะไรครับคนเยอะเพราะว่ามันเป็นงานเป็นงาน festival นะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่พลุมันมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับใช่จริงๆมีศิลปินเยอะแยะแต่ว่าวันนี้หลักๆจะเป็นของพี่ปามี่นะครับ
ใช่ ใช่
ก็คนมาดูปามี่เยอะเพราะว่าเขาพี่เขาก็ดัง
เรา เราสองคนแล้วก็ทีมมีของพวกเราก็มีหน้าที่ถ่าย บรรยากาศให้เพื่อนๆดูก็เดี๋ยวยังมันเป็นยังไงก็ไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
ใช่ ใช่ใครไม่ได้มาก็ตามมาดูเลยครับป่ะ
ได้ครับ
เราต่างคนต่างมีความฝันแต่ชีวิตที่ให้มามันช่างแสนสั้นมีเวลาแค่สองหมื่นวันเพียงหลับตาตื่นมาเวลาก็ให้ไปแล้วหนึ่งวันไม่ต้องสนต้องแค่อะไร กี่บาดแผลต้องทนให้ไหว ไปตามทางที่วาดไว้ ใครจะว่ายังไงจะพูดอะไรเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงจะก้าวต่อไปแม้ไกลแค่ไหนจะร้ายจะดียังไงต้องพร้อมเผชิญกับมันแค่เรามีกันและกัน มี มี แค่เธอกับฉัน แสงอาทิตย์ที่คอยส่องทางพอถึงเวลาก็ลับหายไปความมืดมิดคืบคลานเข้ามาแต่ในไม่ช้าจะพบวันใหม่ขออย่าได้หวั่นไหว ฉันจะไม่ไปไหน มี มี แค่เธอกับฉัน คนแล้วก็ต้องมีแพ้บ้างมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงบ้างถ้าเดินแล้วก็ต้องมีล้มบ้างมีสุขแล้วก็ต้องมีทุกข์บ้างวางแต่มีฉันคอยเคียงข้างเลือกจำแต่ในสิ่งดีๆบ้างพลังที่เราเลือกได้พลัง when you so try เธอจะไม่เดียวดายฉันจะคอยเคียงกายรีบทำก่อนจะสายและวัดเป็นแวร์วายไปตามทางที่วาดไว้ ใครจะว่ายังไงจะพูดอะไรเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรจะก้าวต่อไปแม้ไกลแค่ไหนจะร้ายจะดียังไงต้องพร้อมเผชิญกับมัน แค่เรามีกันและกัน มี มี แค่เธอกับฉัน แสงอาทิตย์ที่คอยส่องทางพอถึง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบูธมีกันแล้วนะครับ ของเราอ่ะตั้งอยู่ใกล้ๆกับด้านหน้า นะครับ
ไอ้นี่
มี Energy Drink มีประโยชน์อะไรบ้างครับ
อ่าเร็ว
มี Energy Drink นะคะ จะช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ กระปรี้กระเปร่าแล้วก็มีวิตามิน B นะคะ ที่ร่างที่ ที่ร่างกายเราต้องการถึงหกชนิด ไม่ว่าจะบำรุงสายตานะคะ แล้วก็บำรุงสมองด้วย แล้วก็ทำให้ร่างกายเรามี energy ทั้งวันเลย ใช่
แล้วแล้ววันนี้มี Energy Drink แล้วขายในราคาเท่าไหร่
วันนี้เราขายในราคากระป๋องละยี่สิบบาท
นะครับผม
แล้วถ้าคนอยากซื้อแบบเป็นยกแพ็คนะครับ
ปกติปกติมันแพ็คละ สี่ร้อยสี่สิบแม้แล้ววันนี้โปรโมชั่นพิเศษก็คือแพ็คละ สี่ร้อย ใช่ไหมอ่า
สี่สิบบาทพอตเตอร์ขายเองให้พอตเตอร์จ่ายให้
ก็ใครสนใจนะครับ ตอนนี้ Me Energy Drink นะครับ มีวางขายที่ TikTok Shop Shopee แล้วก็ใครที่อยาก walk in เดินเข้าไปซื้อเนี่ยมีที่จิฟฟี่นะครับผมสาขาทั่วประเทศไทยนะครับผมลองไปหากันดูนะครับ ฝาก Me Energy Me Energy Drink ของเราด้วยนะครับผม
เราต่างคนต่างมีความฝันแต่ชีวิตที่ให้มามันช่างแสนสั้นมีเวลาแค่สองหมื่นวันเพียงหลับตาตื่นมาเวลาก็หายไปแล้วหนึ่งวันไม่ต้องสนต้องแค่อะไร กี่บาดแผลต้องทนให้ไหว ไปตามทางที่วาดไว้ ใครจะว่ายังไงจะพูดอะไรเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงจะก้าวต่อไปแม้ไกลแค่ไหนจะไรจะดียังไงต้องพร้อมเผชิญกับมันแค่เรามีกันและกัน มี มี แค่เธอกับฉัน แสงอาทิตย์ที่คอยส่องทางพอถึงเวลาก็ลับหายไปความมืดมิดคืบคลานเข้ามาแต่ในไม่ช้าจะพบวันใหม่ขออย่าได้หวั่นไหว ฉันจะไม่ไปไหน
เล่นเกม เล่นเกมไหมคะ เล่นเกมไหมคะ เล่นของรางวัลไหมคะครับจิมฟรี
เฮ้ยเปียโนอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย ชิมฟรีครับ
ชิมฟรีครับผม ร้อนไหมครับร้อนไหมครับเดี๋ยวเปิดแฟนให้หน่อยครับ
ฟรีพัดลมครับ
อ๋อพี่คนนี้น่าจะร้อนจริงเลย
ฟรีพัดลม ชิมฟรีครับชิมฟรี
เล่นเกมไหมคะแล้วของเรา
ชิมแล้วฝากกดถูกใจเพจด้วยนะจ๊ะ ชิมฟรีจ้าชิมฟรี ชิมฟรีจ้าคนสวย คนไหนชิมคนนั้นสวยจ้า
ชิมฟรีนะครับโอ้เผื่อพวกพี่ร้อนนะครับโอ้พี่คนนี้น่าจะร้อนแน่นอนเลยเดี๋ยวเปิดแฟนให้นะครับ
ให้ทั้งแฟนเลยครับพี่
เอ่อพอตเตอร์มีรูปแบบการขายแบบไหนครับ ขอขอสักหนึ่งประโยค
อะไรครับผม
คำพูดในการขายของเรา
คำพูดในการขายใช่ไหม
อ่ะขอสักประโยคนึง
อยู่ๆก็โยนมาไม่ได้คิดเลย โอเคครับผม
ไอ้ไอ้นี่คิดละไอ้นี่คิดละ ไอ้นี่คิดละไอ้นี่คิดละ
ท่านได้กรุณา
คิดแม่งคิดองคิดว่าแบบไอ้เหี้ยโดนกูแน่
ดื่มปุ๊บมีแรงปั๊บนะครับผมแต่ถ้าไม่ดื่มปั๊บก็ไม่มีแรงปุ๊บนะครับอ้าวอะไรอ่ะ
ซื้อวันนี้แถมน้องชายผมครับ ส่งน้องชายผมไปเลย
มี Energy Drink ครับผม
ครับ
รับของรางวัลใหญ่ครับ รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบบาทครับ
คนไหนชิมคนนั้นสวยจ้าให้ทั้งแฟนเลยครับพี่
ชิมฟรีนะครับโอ้เผื่อพวกพี่ร้อนนะครับโอ้พี่คนนี้น่าจะร้อนแน่นอนเลยเดี๋ยวเปิดแฟนให้นะครับ
เอ่อพอตเตอร์มีรูปแบบการขายแบบไหนครับ ขอขอสักหนึ่งประโยค
อะไรครับผม
คำพูดในการขายของ
คำพูดในการขายใช่ไหม
ขอสักประโยคหนึ่ง
อยู่ๆก็โยนมาไม่ได้คิดเลย โอเคครับผม
ไอ้ไอ้นี่คิดละไอ้นี่คิดละ ไอ้นี่คิดละไอ้นี่คิดละ
ท่านได้กรุณา
คิดแม่งคิดองคิดว่าแบบไอ้เหี้ยโดนกูแน่
ดื่มปุ๊บมีแรงปั๊บนะครับผมแต่ถ้าไม่ดื่มปั๊บก็ไม่มีแรงปุ๊บนะครับอ้าวอะไรอ่ะ
ซื้อวันนี้แถมน้องชายผมครับ ส่งน้องชายผมไปเลย
มี Energy Drink ครับผม
ครับ
รับของรางวัลใหญ่ครับ รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบบาทครับ
และจังหวัดชลบุรี
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ และก็นักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ
มีมีรูปแบบการขายยังไงฮะ
ซึ่งในครั้งนี้นั้นเราก็
ชิมฟรีครับผม
มีการจัด
เหมือนไล่เขาอะ
กิจกรรมมีความหลากหลายนอกจากการแสดงพลุนานาชาติของทั้ง
<laughs> ไม่ได้ขายอะ
ห้า ประเทศแล้วนะครับก็จะมีศิลปินนะครับนักร้องชั้นนำของประเทศนะครับได้มาแสดงให้
กดติดตามนะครับผมเล่นเกมฟรีนะครับผมใครโชคดีนะครับได้มี Energy Drink ไปกินเลยครับผม เนี่ยโอ้โหของจอง
ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังด้วย
เสียง เสียงหายไปแล้ว
แล้วก็ที่มีมากกว่านั้นก็คือว่านโยนโยบายของ
เสียงหายแล้ว
เออจะเพราะว่าอะไร
พัทยาของเรานั้นคือการ
ทุกท่านพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงหน่อยแล้ว
เที่ยวให้ปลอดภัยครับและดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
Love you Love ช่วยกันร้องเพลงนี้ดังๆนะครับผม เอ้ย แค่เพียงฉัน ที่มันจะสำคัญแค่ตอนเธอเหงา เป็นแค่ตัวฉัน ที่แทนของเราแค่มีอะไรกัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไร กัน ที่เธอต้องการฉันคงทำให้เธอไม่ได้อีกแล้ว เพราะความต้องการเป็นความคาดหวังให้เธอไปแล้ว แค่ตอนเธอเหงา เป็นแค่ตัวฉัน ที่แทนของเราแค่มี อะไรกัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไรกัน yeah. เอาที่เธอนั้นจูบฉันทำตัวเองยังไม่ว่าต้องการกันก็แค่เหงา มีอะไร กัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไรกันแค่เพียงฉัน ที่มันจะสำคัญแค่ตอนเธอเหงา เป็นแค่ตัวฉัน ที่แทนของเรา
โอเคทุกคนครับก็มาอยู่ในงานพัทยาเหมือนเดิมครับ แล้วก็วันนี้ก็วงดนตรีก็ เป็นวงชิวๆเพลงเศร้าๆสบายๆเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ เหมาะ เหมาะสำหรับคนอกหักนะวันนี้เนาะ
วงวงแรกชื่อแม็กธนพลนะครับศิลปินเดี่ยวเนาะอ่าวงที่สองวงปิดวันนี้วง Anatomy Rabbit นะครับเพลงนั้นก็บอกเลยว่าคุ้นหูแน่นอน
ครับ อย่างที่พอตเตอร์บอกไปว่าคนมันเยอะกว่าเมื่อวานเพราะด้วยเมื่อวานเขาเดินทางกันก็อาจจะเหนื่อยเลยอาจจะไม่ได้มากันบางคนอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยรับรองว่าสนุกแน่นอน ยังมีพลุจุดอีกวันหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ที่บูธนะครับผม อ่าที่บูธของเราเนี่ยก็จะมีกดติดตามเพจนะครับผมก็จะได้ได้จับฉลากนะครับ หรือว่าสุ่มจับฟรีนะครับแบบนี้นะครับทุกคน จับไข่ฟรีนะครับ อ่าอันนี้จะได้มีหนึ่งกระป๋อง
ใช่
เลขสี่ได้ wristband นะครับ เลขได้ เลขสามได้หมวก เลขสองได้แก้วเยติ เลขหนึ่งได้กระเป๋าผ้าลายโคตรสวยเลยนะครับ ใครที่สนใจก็นี่ มี กระป๋องละยี่สิบบาท หรือแพ็คละหนึ่งร้อยบาท จับไหมครับ แต่ต้องกดติดตามเพจก่อนแล้วจับ มีกระเป๋า มีแก้วเยติ มีหมวก มี wristband
เอ้ยของฟรีเป็นใครจะไม่เอา
อ่า เอามีเพื่อนมากี่คนเอามาให้หมดเลยมา
งั้นผมเรียกคนรอบข้างมาจับให้เลย
ได้ครับได้
One, two, three.
ต้องทำทำงานเนี่ย
ขอบคุณที่อดทนกับโลกแย่ๆเพื่อมาเจอ Anatomy Rabbit ในวันนี้นะฮะ พวกคุณมีค่าสำหรับเรามากต่อไปนี้ขอให้โลกนี้ใจดีกับพวกมึงทุกคน ในวันที่ความรักสองเรานั้นไปต่อ ไม่ไหว ในวันที่ใจของเธอเปลี่ยนผันไปไม่เหมือนก่อน เราคงมาไกลได้เท่านี้ หากฉันไม่ได้อยู่ดูแลเหมือนวันก่อน ช่วยบอกได้ไหมว่าจะเข้มแข็ง หากฉันไม่ได้อยู่ข้างเธอดังวันวานพัทยา อยากจะ ขอให้เธอได้เจอ แต่คนที่แสนดี อยากให้เจอใครที่ทำร้ายหัวใจ ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธอ ในวันที่ไม่มีฉันอยู่ ขอให้โลกใบนี้ไม่ทำร้ายเธอ ในวันที่ไม่มีฉันอยู่ ช่วยกัน We are Rabbit พร้อมกัน หนึ่งสองสาม
ในแต่ละวันมีสิ่งที่เก่งต้องคิดต้องทำมากมาย มีกิจกรรมที่เก่งชอบ มีเพื่อนๆ มีจุดมุ่งหมาย
มีพลังที่เราเลือกได้
มีแค่เธอกับฉัน